มาอ่านคำภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับผม A ขีด E ออกเสียง A กับครูชยุทธจ้า มาดูกันเลยครับผม A ขีด E ออกเสียง A ได้แก่คำว่าอะไรครับผมข้อที่หนึ่งนะครับผม N A M E นะครับก็เป็นไงครับถอดหน่วยเสียงเลยครับผม N A M name นะครับผมอ่านง่ายๆแบบนี้นะครับ คำที่สองครับผม C A K E ก็ K A K cake cake นะครับแปลว่าขนมเค้กนะครับผมแบบนี้นะครับง่ายๆนะครับผมนะครับ D A T E ก็ the A T date the A T date นะครับแปลว่าวันที่นะครับต่อไปครับคำที่สี่ครับ G A M E ก็ G A M game game นะครับแปลว่าเกมนะครับและคำที่ห้านะครับผมสุดท้าย L A K E นะครับก็ L A K lake lake นะครับแปลว่าทะเลสาบนั่นเองนะครับผม name ชื่อ cake cake date วันที่ game game lake ทะเลสาบนะครับผมนี่คือนะครับตัวอย่างคำที่ผสม A ขีด E ออกเสียง A จ้า ถ้าฟังคลิปนี้นะครับดีแล้วก็มีประโยชน์นะครับผมอย่าลืมกดติดตามช่องครูชยุตนะครับผมรับรองว่าเรียนภาษาอังกฤษกับครูชยุตนะครับเรียนง่ายแล้วก็ได้ชัวร์เก่งแน่นอนมาเรียนกันเยอะๆจ้า